ขอนอบน้อมองค์พระ ผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เหมือนฟ้าแกล้ง ชีวิตนี้ไร้โชคลาภวาสนา ทำอะไรก็มืดแปดด้าน ทำมาหากินยากลำบาก ยิ่งสู้ยิ่งจน ถ้าชีวิตเป็นเช่นนี้อยู่ รีบแก้ รุ่งเช้าทุกวันให้ทำสิ่งนี้ ชีวิตจะกลับมาดีวันดีคืน จะได้ดีเพราะมีบุญมาก ท่านผู้ฟังครับ แต่วันที่ชีวิตลำบาก เราอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเรา เพราะอะไรกันแน่ ทั้งที่เราก็เป็นคนดีคนหนึ่ง ไม่เคยทำร้ายร่างกายและจิตใจใครมาก่อน ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาสั่งสอนไว้ดังนี้นะครับ ท่านว่า ผลไม้พันธุ์เลว ถึงจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินดีอย่างไรก็ตาม อย่างมากก็ทำให้มีผลดกขึ้นบ้าง แต่จะทำให้มีรสโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้นยาก ตรงกันข้าม ผลไม้พันธุ์ดี แม้รดน้ำพรวนดินเพียงพอประมาณ ก็ให้ผลมากเกินคาด รสชาติก็โอชา เช่นกันครับ ผู้ที่ไม่เคยสั่งสมคุณงามความดีมาก่อน เมื่อประกอบจิตใดๆ ถึงขยันขันแข็งสักปานไหน ผลแห่งความดีกว่าจะปรากฏเต็มที่ ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก และเสียเวลามาก ส่วนผู้ที่สั่งสมคุณงามความดีมาก่อน เมื่อทำความดี ผลดีก็จะปรากฏเต็มที่ ทันตาเห็น ส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้า บุญญฤทธิ์มีผลมากกว่าบาปทั้งปวง นี่คือคำยืนยันจากครูบาอาจารย์ครับ จงเร่งสร้างบุญกัน จะรอเวลาเลย บุญจะมากหรือน้อย ไม่ได้อยู่ที่เงินมาก แต่มันอยู่ที่ความบริสุทธิ์มากของจิตและเจตนา ช่วงชีวิตที่ผลบาปมาส่งผล อาจจะตกอับไร้โชคลาภวาสนา ทำอะไรก็มืดแปดด้านไปหมด ไปขอให้ใครช่วย เขาก็เมินหน้าหนี ทำมาหากินก็ยากลำบาก คอยอดทน คอยอดกลั้นครับ ทางแก้นั้นมีเสมอ จงใช้ปัญญา ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี ทุ่มเทลงไป แก้ที่เหตุ ว่าเพราะอะไรถึงมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ค้นหาสาเหตุให้เจอ ดับที่เหตุให้ได้ งานมีปัญหา เพราะเราไม่ถนัดจริงหรือไม่ ทำดีแล้วหรือไม่ ค้าขายไม่ดี เพราะสินค้าเรายังต้องพัฒนา ปรับปรุงหรือไม่ ทำเลขายดีไหม ราคาเหมาะสมหรือไม่ ผู้ร่วมงาน ลูกน้อง คู่ค้ามีปัญหา เพราะเราขาดน้ำใจ เราขาดความเมตตากรุณาที่แท้จริงหรือไม่ เรายังเบียดบังเขา ปากว่าตาขยิบหรือไม่ เจอเหตุแล้วต้องลงมือแก้ครับ อย่าทำเป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะมันแก้ไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องของกรรม ไม่ต้องไปกลัวเลย ใช้บุญใหม่แก้ไขได้ เร่งสร้างบุญใหม่ให้มากกว่า แรงกว่า ให้เอาผลบุญมาช่วย เราทันในชาตินี้ การสร้างบุญนั้นมีมากมาย ทั้งที่ใช้เงินและไม่ใช้เงิน การทำบุญของเรานั้นจะให้ตัวเองต้องเดือดร้อน บุญมากไม่ได้อยู่ที่เงินมาก อยู่ที่ความบริสุทธิ์มากของจิตและเจตนา ให้ธรรมะรักษาใจ ให้อาหารและสมุนไพรรักษาชีวิตครับ ท่านผู้ฟังครับ เราคิดดี ทำดี พูดดี ก็เป็นการทำดีแล้วครับ ความดีที่ทำง่ายและได้ผลจริง ที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ทำในทุกๆเช้า ถ้าอยากมีชีวิตราบรื่น มีความสุข ตอนรุ่งเช้าที่จะล้างหน้า ก็ให้ว่าคาถาเสกน้ำล้างหน้า โดยในตอนเช้าให้ตักน้ำใส่แก้วหรือขัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ใช้นิ้วชี้ข้างขวาวนน้ำ3 รอบ โดยแต่ละรอบให้ท่องคำว่า มะอาอู เมื่อเสร็จแล้วให้ตั้งจิต ทำจิตให้สงบ และท่องว่า พระพุทธังล้างหน้า พระธัมมังล้างทุกข์ พระสังฆังเพิ่มสุข สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา มนุษย์ในโลกล่าเห็นน่ารักกู สาธุ อิติพุทโธ เอหิสุขโต มหาเสน่ห์เมตตา สวัสดีลาโภ นาชาลีติ เมื่อกล่าวเสร็จแล้ว ให้นำน้ำดังกล่าวมาล้างหน้า และประพรมท้ายทอย3 ครั้ง เท่านี้ก็จะทำให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆได้ตลอดทั้งวันครับ ท่านผู้ฟังครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ที่เราต้องคบค้าสมาคม มีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งอาจจะเป็นในฐานะทั้งปู่ย่าตายาย ลุงป้านาอา พ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งเพื่อนๆ คนอื่นๆ ที่ผ่านแวะเข้ามาในชีวิต และนิสัยของคนแต่ละคน ก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญ ที่เราควรจะเลือกคบ หรือประเมินว่าเราควรคบบุคคลนั้นไหม แล้วเราลองสังเกตตัวเองและคนรอบข้างสิครับ ว่ามีนิสัยแบบนี้ไหม เพราะถ้ามี9นิสัยนี้ คือ9นิสัยของผู้ที่มีบุญมาก หรือจิตของผู้ที่มีบุญนั่นเอง 1. ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลงสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจ ถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้น ขึ้นตรงต่ออำนาจบุญเก่าที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มา ที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเราเอง 2. ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นต่ออุปสรรค และปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น 3. ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาปต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลกต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล 4. ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิด ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน 5. รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต 6. อดได้ ทนได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้มีความอดทน ที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน และอดทนยังมีความสุข 7. สงบได้ เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรน กระวนกระวาย สับสาย วุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็ทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น 8. ปล่อยได้ วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นคนที่รู้จักกาละ การวาง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกข์ทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น และ 9 รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นความรู้ตื่น เบิกบาน ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวันทุกเวลาและทุกนาที ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าทำบุญอย่างไรไม่ให้ได้บาป ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า สังคมไทยชอบทำบุญแต่ไร้น้ำใจ นับว่าเป็นพฤติกรรมที่พบเห็นได้ทั่วไปในหมู่ชาวพุทธ ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า คนไทยนับถือพุทธศาสนากันอย่างไร จึงมีพฤติกรรมแบบนี้กันมาก เหตุใดการนับถือพุทธศาสนา จึงไม่ช่วยคนไทยมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะผู้ที่ทุกข์ยาก บางครั้งการทำบุญก็ไม่ช่วยทำให้คนไทยมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเลยหรือ หากสังเกตจะพบว่า การทำบุญของคนไทยมักจะกระทำต่อสิ่งที่อยู่สูงกว่าตน เช่นพระภิกษุ วัดวาอาราม พระพุทธเจ้าเป็นต้น แต่กับสิ่งที่ถือว่าอยู่ต่ำกว่าตน เช่นคนยากจน หรือสัตว์น้อยใหญ่ เรากลับละเลยกันมาก ดังตัวอย่างนี้ครับ คุณนายแก้ว เป็นเจ้าของโรงเรียนที่ชอบทำบุญมาก เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า ทอดกฐิน อยู่เนืองๆ ใครมาบอกบุญสร้างโบสถ์วิหารที่ไหน ก็ไม่เคยปฏิเสธ เธอปลื้มปิติมาก ที่ได้ถวายเงินนับหมื่นนับแสน สร้างหอระฆังถวายวัดข้างโรงเรียน แต่เมื่อได้ทราบว่ามีนักเรียนคนหนึ่ง ไม่มีเงินจ่ายค่าเล่าเรียน ค้างชำระมา2 เทอมแล้ว เธอกลับตัดสินใจ ไล่นักเรียนคนนั้นออกจากโรงเรียนทันที ครับลองคิดดู หากเธอคิดให้ลึกซึ้งไปอีกนิด บุญที่เธอจะได้รับอย่างมหาศาลอีกกองหนึ่ง น่าจะได้มาจากนักเรียนผู้น่าสงสาร ที่เธอควรผ่อนผันให้เด็กนักเรียนคนนี้ได้เรียนต่อไป ครับอีกตัวอย่างหนึ่ง สายใจพาป้าวัย70และเพื่อนซึ่งมีขาพิการ ไปถวายภัตตาหารเช้าที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเจ้าอาวาสเป็นที่ศรัทธานับถือของประชาชนทั่วประเทศ ในเช้าวันนั้นมีคนมาทำบุญคับคั่ง จนสนามวัดแน่นขนาดไปด้วยรถ เมื่อได้เวลาพระฉัน ญาติโยมก็พากันกลับ สายใจพาหญิงชราและเพื่อนผู้พิการ เดินกระยองกระแยงฝ่าแดดกล้าไปยังถนนใหญ่ เพื่อขึ้นรถประจำทางกลับบ้าน ระหว่างนั้นมีรถเก๋งหลายสิบคันแล่นผ่านไป แต่ตลอดเส้นทางเกือบ3 กิโลเมตร ไม่มีผู้ใจบุญคนใด ที่จะรับผู้เฒ่าและคนพิการขึ้นรถเพื่อไปส่งถนนใหญ่เลย ท่านผู้ฟังครับ เหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกประหลาดในสังคมไทย เวลาไปทำบุญที่วัด เราก็มักจะละเลยสามเณรและแม่ชี แต่กุลีกุจอเต็มที่กับพระสงฆ์ อะไรที่ทำให้เราชอบทำบุญกับสิ่งที่อยู่สูงกว่าตน ใช่หรือไม่ว่า เป็นเพราะเราเชื่อว่า สิ่งสูงส่งเหล่านั้น สามารถบันดาลความสุข หรือสิ่งดีๆที่พึงปรารถนาแก่เราได้ เช่นถ้าทำอาหารถวายพระ บริจาคสร้างวัดหรือพระพุทธรูป ก็จะได้รับความมั่งมีสีสุข มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ หรือช่วยได้ไปเกิดในสวรรค์ มีความสุขสบายในชาติหน้า แต่ในทางตรงข้าม สิ่งที่อยู่ต่ำกว่าเรานั้น ไม่มีอำนาจที่จะบันดาลอะไรให้เราได้ หรือไม่ช่วยให้เราสุขสบายขึ้น เราจึงไม่สนใจที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่ให้แก่สิ่งเหล่านั้น ครับ นั่นแสดงว่าที่เราทำบุญกันมากมาย ก็เพราะหวังประโยชน์ส่วนตัวเป็นสำคัญอย่างนี้เอง ดังนั้น ยิ่งทำบุญด้วยท่าทีแบบนี้ ก็ยิ่งเห็นแก่ตัวมากขึ้น ผลคือจิตใจยิ่งคับแคบ ความเมตตากรุณาต่อผู้ทุกข์ยาก มีแต่จะน้อยลง ไม่ต้องสงสัยเลย ว่าการทำบุญแบบนี้ กลับจะทำให้ได้บุญน้อยลง แน่นอนว่า ประโยชน์ย่อมเกิดแก่ผู้รับอยู่แล้ว เช่นหากถวายอาหาร อาหารนั้น ย่อมทำให้พระสงฆ์มีกำลังในการศึกษา ปฏิบัติธรรมะได้มากขึ้น แต่ในส่งที่จะเกิดแก่ผู้ถวายนั้น จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเจือด้วยความเห็นแก่ตัว ยิ่งถ้าทำบุญ100 บาท เพราะหวังจะได้เงินเป็นล้าน บุญที่เกิดขึ้นก็ย่อมน้อยลงไปอีก เพราะใช่หรือไม่ว่านี่เป็นการค้ากำไรเกินควร บุญที่ทำในรูปแบบของการถวายทานนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเงินก็ตาม จุดมุ่งหมายสูงสุดอยู่ที่การลดความยึดติดถือมั่น ในตัวกูของกู ยิ่งลดได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าใกล้นิพพาน อันเป็นประโยชน์สูงสุดที่เรียกว่าปรมัตถะ ซึ่งสูงกว่าสวรรค์ในชาติหน้า หรือความมั่งมีสีสุขในชาตินี้ครับ แต่หากทำบุญเพราะหวังแต่ประโยชน์ส่วนตน อยากได้เข้าตัวมากๆ แทนที่จะสละออกไป ก็ยิ่งห่างไกลจากนิพพาน และกลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นนิพพานไปด้วยซ้ำอันที่จริงจะว่าแต่นิพพานเลยครับ แม้แต่ความสุขในชาติปัจจุบันก็อาจเกิดขึ้นได้ยาก เพราะจิตที่คิดแต่จะเอานั้น เป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ เป็นทานมหัตผลสูตร อังคุตระนิกาย พระพุทธองค์ได้ตรัสกับพระสารีบุตรว่า ทานที่ไม่มีอานิสงส์มาก ได้แก่ ทานที่ให้อย่างมีใจเยื่อใย ให้ทานอย่างมีจิตผูกพัน ให้ทานอย่างมุ่งหวังสั่งสมบุญ ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ในแง่ของชาวพุทธ การช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากเดือดร้อน ทั้งที่เขาไม่สามารถให้คุณให้โทษแก่เราได้ เป็นเครื่องฝึกใจให้มีความเมตตากรุณา และลดละความเห็นแก่ตัวได้เป็นอย่างดี ยิ่งทำมากเท่าไหร่ จิตใจก็ยิ่งเปิดกว้าง อัตตาก็ยิ่งเล็กลง ทำให้มีที่ว่างเปิดรับความสุขได้มากขึ้น ยิ่งให้ความสุขแก่เขามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น สมดังพุทธพจน์ที่ว่า ผู้ให้มีความสุขย่อมได้รับความสุข เป็นความสุขที่ไม่หวังจะได้รับ แต่ยิ่งไม่อยากก็ยิ่งได้ ในทางตรงข้าม ยิ่งอยากก็ยิ่งไม่ได้ ครับเมื่อใจเปิดกว้างด้วยเมตตากรุณา เราจะพบว่าไม่มีใครที่อยู่สูงกว่าเราหรือต่ำกว่าเรา ถึงจะเป็นพม่า เป็นมอญ ลาวเขมร กะเหรี่ยง เขาก็มีสถานะเสมอเรา คือเป็นเพื่อนมนุษย์ และเป็นเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย กับเรา แม้แต่สัตว์ก็เป็นเพื่อนของเราเช่นกัน จิตใจเช่นนี้ คือจิตใจของชาวพุทธ และเป็นที่สถิตของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง การทนุบำรุงพุทธศาสนาที่แท้จริง ก็คือการบำรุงหล่อเลี้ยงจิตใจเช่นนี้ ให้เจริญงอกงามในตัวเรา ในลูกหลานของเรา ในสังคมของเรา หาใช่การทุ่มเงินสร้างโบสถ์วิหารราคาแพงๆ หรือสร้างพระพุทธรูปให้ใหญ่โตที่สุดในโลกไม่ ดังนั้น เมื่อใดที่เราเห็นคนทุกข์ยาก ไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน เชื้อชาติอะไร ต่ำต้อยเพียงใด อย่าได้เบือนหน้าหนีนะครับ คอยเปิดใจรับรู้ความทุกข์ของเขา แล้วถามตัวเองว่าเราจะช่วยเขาได้หรือไม่ และอย่างไร เพราะนี่คือโอกาสดีที่เราจะได้ทำบุญ ลดละอัตตาตัวตน และบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ